ในบทนี้นะครับจะมาลงรายละเอียดของเรื่องตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ หรือ arithmetic operator นะครับ นั่นก็คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ได้แก่เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายหาร เครื่องหมายมอด เครื่องหมายบวกบวก แล้วก็เครื่องหมายลบๆนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมาย 4 ตัวหลังนะครับ ที่นักเรียนไม่คุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือเครื่องหมาย slash เนี่ยนะครับ หรือเครื่องหมายหารเนี่ยนะครับ จะเป็นการหารแบบเอาผลหารนะครับ ส่วนเครื่องหมาย mod หรือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ที่นักเรียนเห็นนะครับ จะเป็นการหารแบบเอาเศษนะครับ เครื่องหมายบวกบวกนะครับ จะเป็นการเพิ่มค่าขึ้น 1 ค่า อย่างเช่น ถ้าเดิมมีค่าเป็น 1 พอเราใส่ 1 บวกบวก ผลที่ได้ก็คือเลข 2 นะครับ หรือเครื่องหมายลบๆนะครับ เช่นกันครับ สมมุติว่าเดิมเป็นเครื่องหมายเดิมเป็นตัวเลข 1 พอเราใส่ 1 ลบๆออกมา ก็จะกลายเป็นเลข 0 นะครับ ครูจะมาลงรายละเอียดถึงเรื่องการหารจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งหารจำนวนเต็มนะครับ เราสามารถใช้ได้ 2 เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมาย slash หรือเครื่องหมายการหารเอาผลหารเนี่ยครับ กับเครื่องหมาย mod นะครับ หรือหารเอาเศษนะครับ เช่น 7 หาร 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ 7 mod 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการหาคือเอา 7 เป็นตัวตั้งนะครับ หารด้วยเลข 2 หารแบบหารสั้นปกติเลยนะครับ ผลที่ได้คือเท่าไหร่ครับ คือ 3 เศษ 1 นะครับคำตอบของ 7 หาร 2 ก็คือผลหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบเลข 3 ส่วน 7 mod 2 คือการหารเอาเศษใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอา 1 เป็นคำตอบ การหารแบบนี้นะครับ เป็นการหารระหว่าง integer กับ integer หรือจำนวนเต็มกับจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นจำนวน float กับจำนวน float หรือจำนวนจริงกับจำนวนจริงนะครับ การหารนะครับจะเป็นการหารเฉพาะการหารเอาผลลัพธ์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะไม่มีการใช้เครื่องหมาย mod นะครับ ในภาษา C นะครับ operand ที่เรานำมาดำเนินการผ่าน operator ใดๆนะครับ จะต้องเป็นข้อมูลชนิดเดียวกันเท่านั้นนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นชนิดเดียวกันด้วยนะครับ อย่างเช่น 7 หาร 2 ทั้ง 7 และ 2 เป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ 3 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มเช่นกัน 7 mod 2 ทั้งคู่เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือจำนวนเต็ม นั่นคือหมายเลข 1 ครับ 7.0 หาร 2.0 ทั้งคู่เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เป็นจำนวนจริงเช่นกัน นั่นคือ 3.5 แต่ถ้าโอเปอแรนด์ทั้งสองตัวครับไม่ใช่ ชนิดข้อมูลเดียวกัน ภาษา C นะครับจะทำการแปลงให้เป็นข้อมูลชนิดเดียวกันโดยอัตโนมัติก่อนแล้วค่อยคำนวณนะครับ อย่างเช่นจำนวนจริงหารด้วยจำนวนเต็ม นะครับ Computer นะครับก็จะทำการแปลงจำนวนเต็มนี้นะครับให้กลายเป็น จำนวนจริง นะครับ เสร็จแล้วค่อยนำจำนวนจริงมาหารจำนวนจริง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนจริงนะครับ หรือว่าเรานำจำนวนเต็มหารด้วยจำนวนจริง นะครับ Computer ก็จะทำการแปลงจำนวนเต็มตัวนี้ให้กลายเป็นจำนวนจริงก่อนนะครับ แล้วนำจำนวนจริงหารจำนวนจริงได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนจริงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ 7.0 หาร 2 7.0 เป็นจำนวนจริงถูกไหมครับ 2 เป็นจำนวน เต็ม เพราะฉะนั้น Computer ก็จะทำการแปลง จำนวนจริงตัวนี้ให้กลายเป็น จำนวนเต็มได้เป็น 2.0 และผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะกลายเป็นจำนวนจริงเช่นกันได้ผลลัพธ์เป็น 3.5 นะครับ7 หารด้วย 2.0 7 เป็นจำนวน เต็มนะครับ 2.0 เป็นจำนวน จริง นะครับ เป็นชนิดข้อมูลคนละประเภทกัน เพราะฉะนั้น Computer จะทำการแปลงจำนวนเต็มให้กลายเป็นจำนวนจริง ผลที่ได้คือตัวเลข 7.0 และนำ 7.0 หารด้วย 2.0 กลายเป็น 3.5 นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับว่า จำนวนจริงจะไม่มีการหารแบบเอาเศษนะครับ จะมีการหารเพียงประเภทเดียวคือการ หารธรรมดา หลังจากที่เรารู้แล้วว่าจำนวนการทางคณิตศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนลองคิดซิว่า4บวก6หารด้วย2มีค่าเป็นเท่าไหร่ ให้เวลานักเรียนลองคิดดูนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังคิดไม่ได้ลอง pause ไฟล์แล้วก็คิดต่อให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยฟังต่อไปนะครับ อาจมีนักเรียนตอบได้2แนวคิดนะครับ คือแบบแรกนะครับ นักเรียนจะบอกว่า ทำจากซ้ายไปขวาเลย นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับทำจากด้านขวามาก่อนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้านักเรียนที่ทำแบบแรกนะครับ นำ4มาบวกกับ6ก่อน ได้เป็น10เอา10หารด้วย2ได้เป็น5นะครับ นี่คือจากซ้ายไปขวานะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือทำหารก่อนนะครับ เอา 6 มาหาร 2 ก่อนได้เป็น 3 นะครับ แล้ว 4 บวก 3 ได้ 7 นะครับ จะได้คำตอบที่แตกต่างกันเลยนะครับ ครูจะยังไม่เฉลยในตอนนี้นะครับ ให้นักเรียนลองไปฟังในคลิปต่อไปดูนะครับว่า หลักการจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ